สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกลิ่น ตัวของเรานี่แหละค่ะหลายๆคนก็จะรู้สึกว่ากลิ่นตัวนี่มันยังไงนะแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาสังคมแน่นอนนะคะและเป็นปัญหาของตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยทำไมฉันมีตัวกลิ่นตัวแบบนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ยยังไงนะแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ต้องเอาอะไรมาดับหรือยังไงนะคะมันยังส่งผลหลายๆอย่างกับสุขภาพของเราด้วยซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้เพราะว่า คุณหมอนะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะกับเราในวันนี้ท่านบอกว่ากลิ่นเหงื่อหรือว่าเหงื่อในเหงื่อของเราเนี่ยมันมีสารที่จะทำให้เราเนี่ยตรวจได้ว่าเรามีภาวะโรคซึมเศร้าหรือเปล่านี่เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะฟังดูแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะว่าเฮ้ยแค่เหงื่อของเราเนี่ย มันจะส่งผลได้มันจะสามารถตรวจได้ขนาดนี้เลยเหรอดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอกันนะคะเผื่อใครกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะฉันน่าสนใจจังเลยตรงนี้นะฉันจะเป็นอะไรแบบนี้ไหมนะคะเราจะได้มาตรวจแล้วก็เข้าใจแล้วก็มาดูว่าวิธีการตรวจแล้วเป็นยังไงแล้วมันสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่านะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการที่ สารเคมีนะคะในเหงื่อของเราสามารถตรวจวัดเรื่องของภาวะโรคซึมเศร้าหรือว่าภาวะเครียดเนี่ยได้จริงหรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากวิทยากร2ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกนะคะ ท่านเป็นอาจารย์นะคะอาจารย์แพทย์จากฝ่ายเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะท่านอาจารย์แพทย์หญิงภัทราวลัยสิรินารานะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นอาจารย์ค่ะจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชฎิล กุลสิงห์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะเรียกว่า น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราก็รู้กันแค่ว่า เหงื่อหรือกลิ่นตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดได้ขึ้นได้กับทุกคนแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างอยู่อันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันสามารถ วัดเรื่องของโรคหรือภาวะซึมเศร้าหรือภาวะเครียดได้ขนาดนั้นเลยค่ะว่ามันดูแบบเอ๊ะมันดูห่างไกลกันมากเลยนะคะตรงนี้เลยมีความน่าสนใจมากๆต้องถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่า อะไรเป็นจุดที่ทำให้คุณหมอสนใจที่จะมาศึกษาเรื่องนี้เรื่องของโรคซึมเศร้าหรือภาวะเครียดมันเจอเยอะมากเลยเหรอคะคุณหมอคะ
ค่ะ ก็จากสถิติของกรมสุขภาพจิตปี 2566 นะคะ
ค่ะ
คนไทยเป็นโรคเครียดจากวัยทำงานนะคะ จากการทำงานเนี่ยสูงถึงร้อยละ 49.36 ก็คือสูงมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
โดยงานบางงานนะคะที่สำคัญที่ต้องทำงานเกี่ยวกับ Public Safety หรือว่าพวกความปลอดภัยสาธารณะนะคะ เช่นพวกนักผจญเพลิงนะคะ
ค่ะ
พวกตำรวจ พวกทหารเนี่ยเขาก็มีการตรวจสุขภาพจิตคัดกรองประจำปีให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าการที่ได้รับการตรวจซ้ำๆเนี่ย นักผจญเพลิงหรือว่าคนที่ทำงานทางด้าน Public Safety เหล่านี้เนี่ยก็จะ รู้สึกว่าจำคำตอบได้ แล้วก็ไม่อยากกระทบกับงานก็จะพยายามตอบให้ดีๆไว้ก่อน
อา อา อา
โดยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความเครียดหรือว่าภาวะซึมเศร้าบางอย่างก็ detect ตรวจไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าใช้วิธีการ
แบบสอบถาม
การแบบสอบถามเพราะฉะนั้นก็คือมีการท่องข้อสอบมาก่อน
ใช่
อ๋อว่าถ้าเขาถามแบบนี้ต้องตอบแบบนี้นะถามแบบนี้ตอบแบบนี้นะจะได้คะแนนเยอะๆอ๋อ
ใช่ เพราะกลัวกระทบกับงานอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เราก็เลยพยายามหาอะไรบางอย่างที่เป็นระดับสารเคมีจริงๆ
ม
ค่ะ
อืม
ที่สามารถมาช่วยคัดกรองตรงนี้ได้ แล้วก็ทุกอย่างจะต้องเป็นความลับด้วยเพื่อพิทักษ์ ความลับใช่ของเพราะเรื่องเป็นเรื่องอ่อนไหวนะคะ
ข้อมูล ข้อมูลส่วนบุคคล
ไม่อยากให้หัวหน้างานรู้
อืม
ก็คือเราต้องมีแทร็กพิเศษในการดูพวกนี้ค่ะ
อา เพราะถ้าเกิดเป็นแบบสอบถามเดี๋ยวหัวหน้างานรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็มีสรุปผลอะไรอย่างงี้ออกมา
ใช่ ค่ะ
อ๋อก็เลยเหมือนเป็นการตรวจคัดกรองอีก level หนึ่ง
ใช่ ที่โกหกยากด้วย เพราะว่าขึ้นก็คือขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ ขึ้นก็คือไม่ได้ว่าเป็นโรคนะคะ จำเป็นต้องยืนยันกับจิตแพทย์
ค่ะ อีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ อันนี้เรามาช่วยในเรื่องของคัดกรอง โดยทุกอย่างคือรู้เฉพาะตัวเอง ไม่ให้หัวหน้างานรู้
อืม
ไม่งั้นมันจะมีกระทบกับการทำงาน
อาอันนี้เป็นการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจด้วยวิธีการนี้แต่ว่าอาจารย์ขาทำไมอยู่ดีๆอาจารย์ถึงมาตรวจ
ค่ะ
เจ้าเหงื่อล่ะคะอาจารย์มันไม่เคยได้ยินส่วนใหญ่ก็จะตรวจเลือดตรวจอย่างอื่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสารเคมีในสมองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนเป็นเรื่องของภาวะเกี่ยวกับสมองอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงมาตรวจเหงื่อรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาอยู่ในเหงื่อคะอาจารย์เอางี้ดีกว่า
ค่ะ ก็สังเกตว่าเวลาเราเครียด
อ๋อ
ซึมเศร้านี่เหงื่อมันจะเยอะ
อาใช่
นะคะ
ความเวลามีความเครียด
ใช่ ค่ะ
อ๋อเลยทำให้เหงื่อมือออกเหงื่อตกอ๋อ
เหงื่อตก ค่ะ แล้วก็มันไม่เจ็บเหมือนเจาะเลือดนะคะ
อืม
แล้วก็ราคาถูกวินิจฉัยได้ไวภายใน15นาทีก็รู้แล้ว
อืมก็คือเริ่มต้นก็เริ่มจากแบบเอ๊ะทำไมอ๋อมันเหงื่อออกเยอะเวลามีภาวะเครียด
ค่ะ เพราะว่าอาจจะสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เลยค่ะเพราะว่ามีแบบคนรู้จักเหมือนกันแกบอกวันนี้เครียดมากเลยเต่าเหม็นเพราะว่าบางวันถ้าไม่เครียดจะไม่เต่าเหม็นอา ถือว่ามันต้องมีสารเคมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงภาวะเครียดแน่ๆในออกจากเหงื่อแน่ๆนะคะก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ยสนใจ มาตรงนี้แทนที่จะเป็นและที่สำคัญคือถ้าเทียบกับเจาะเลือดน่าจะเจ็บน้อยกว่า <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่เจ็บค่ะ
แล้วก็แสดงว่าขั้นตอนนี้ประหยัดกว่าด้วยเดี๋ยวคงต้องมาเรื่องขั้นตอนกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องย้ายมาถามทางอาจารย์เป็นฝ่ายของเรื่องของนักวิจัย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์อยู่ทางจุฬาอยู่แล้วน่าจะต้องวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ
อะไรเป็นประเด็นที่อาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้น่าสนใจแล้วอาจารย์ถึงมาร่วมวิจัยคะอาจารย์
ครับ จริงๆมันก็เริ่มจาก ความถนัดของผมนะครับ
ค่ะ
ที่ช่วงหลังๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปตรวจเหงื่อของประชากรในกรุงเทพครับผม
อ๋อ
แล้วก็ทำให้เราได้มีฐานข้อมูลมากเพียงพอครับ
เรียกว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเหงื่อนั่นเอง
ก็สัก 2-3 ปีได้ครับยังแต่ผมจะเป็นที่
อ๋อคือก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของภาวะเครียดนะแต่เป็นตรวจเรื่องของเหงื่อ
ครับ
ยังไงคะอาจารย์น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ เราได้ไปมีโอกาสไปตรวจเหงื่อเพื่อคัดกรองโรคโควิดนะครับ
อ๋อ
กับทีมน้องหมาดมไวของทางจุฬานะครับผมกับสัตวแพทย์ครับ
อ๋อ อ๋อๆเข้าใจแล้วเคยมันเห็นได้ยินข่าวก็คือใช้วิธีการตรวจเหงื่อแล้วเพื่อดูว่าเป็นผู้ป่วยโควิดไหมต้องไม่ต้องได้สวอปอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับตรวจจากเหงื่อที่รักแร้นี่แหละครับ
อ๋อแล้วมันก็โอเคเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เปอร์เซ็นต์ก็ 95% อะไรพวกนี้ครับก็ช่วงนั้นก็เราก็เดินสายตามโรงเรียนบริจาคให้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับตรวจให้เด็กๆประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วมีน้องหมาด้วย
แล้วมีน้องหมาไปด้วยครับ
โอ้โฮแล้วอันนั้นก็ได้ยินเห็นข่าวเหมือนกันค่ะก็คือน้องหมาก็สามารถดมกลิ่นได้
ครับ
แสดงว่ามันก็ต้องมาจากกลิ่นส่วนตัวพิเศษน่ะ
ครับ
โควิดเนี่ยมันต้องมีกลิ่นอะไรพิเศษ
ใช่ครับผม
อ๋อก็เลยทำให้อาจารย์สามารถแยกได้แสดงว่าอาจารย์มีเครื่องที่สามารถแยกสารเคมีในเหงื่อเนี่ยอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ใช้ตัวเดียวพูดได้ใช้ตัวเดียวกันกับโควิดใช่ไหมคะ
ใช้คนละตัวกันครับ
อ๋อใช้คนละตัวแต่ว่า
ใช่ครับ
มีผ่านได้ผ่านการศึกษา แยกมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่า2-3ปีนี้อาจารย์ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจเหงื่อนั่นเอง
ครับผม
ค่ะคราวนี้อาจารย์มาเลยมาปรึกษาเรื่องนี้ก็เลยเข้าทางอาจารย์อื
ครับ
ม
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทางสื่อที่มีโอกาสให้ได้ไปออกตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็คุณหมอภัทราวลัยเนี่ยก็ได้มาคุยกันครับจนเราได้มาเจอกันแล้วก็เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ
ค่ะ
ผมก็มีฐานข้อมูลทางเหงื่อคุณหมอก็ต้องมีการตรวจโรคประจำปีอะไรพวกนี้อยู่ด้วยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเอามารวมกันได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะอา ค่ะอืม
ก็จนกลายมาเป็นโปรเจกต์แนวนี้ขึ้นมาครับ
โอ๊ย project แนวนี้อันนี้เป็นโครงการวิจัยอยู่ไหมคะอาจารย์หรือว่าเริ่มรักษาใช้จริงแล้ว
ก็ทำคู่กันไปเลยครับผมก็
อ๋อ
ทำเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นไปด้วยยิ่งเราได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความน่าเชื่อถือก็จะเพิ่มขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ถ้าใครสมัครใจก็ติดต่อก็มาเข้ามาเรื่อยๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนิสิตอะไรนี้ครับที่ใกล้ๆตัว เขาก็จะมา
<chuckles> ใกล้สอบใกล้สอบใช่ไหมคะ อาจารย์งั้นถ้าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนในการตรวจทางเทคนิคจะเป็นอาจารย์ท่านไหนดีคะได้ค่ะ
ครับก็คือขั้นตอนในการตรวจนะครับคือก่อนอื่นเนี่ยอาจจะต้องบอกก่อนว่าปริมาณเหงื่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับความเครียดโดยตรงหรือการเป็นโรคโดยตรงนะครับแต่มันจะมีชนิดของกลิ่นเหงื่อ
อืมอื ม อืม
บางชนิดนะครับที่สัมพันธ์กับการเป็นโรคต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เพราะงั้นก็การที่เราเนี่ยมีเครื่องมือก็เหมือนกับว่าเรามีประสาทสัมผัสที่มากกว่าคนอื่นนะครับ
ค่ะ
ในเหงื่อของคนคนนึงเนี่ยเราอาจจะได้กลิ่นกลิ่นเดียว นะครับแต่ว่าความจริงแล้วในเหงื่อตรงนั้นนะครับมีหลายๆกลิ่น50-60 กลิ่นอยู่ซ่อนอยู่ในนั้นครับผม
อืมอืม
มันจะคล้ายๆกับเป็นลายนิ้วมือทางเคมีของเหงื่อของแต่ละคนประมาณนี้ครับแต่ละจุดก็จะมีความหมายของมันครับผม
อืม อืม
ครับมัน
อืมมันเป็นสารเคมีที่ออกมา
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่กลิ่น ใช่ไหมคะอาจารย์มันคือ
ครับ ก็คือสารเคมีทั้งหมดรวมกันเป็นกลิ่นให้เราได้กลิ่นเป็นหนึ่งกลิ่นอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมีสารเคมีมากมายซ่อนอยู่ในนั้นครับ
อา อา
ครับ แล้ววิธีการตรวจเนี่ยถ้าเราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างว่าสารเคมีชนิดไหนบ้างที่สัมพันธ์กับโรคซึมเศร้าหรืออาการอารมณ์ทางจิตต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถทำให้เรารู้ว่าจุดนี้ของบาร์โค้ดนะครับทางเคมีของเหงื่อนะครับว่ามีความสัมพันธ์กับโรคนี้แล้วก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่ามีโอกาสเป็นโรคนี้ครับผม
ค่ะ อืมน่าสนใจมากเรื่องของตรวจเหงื่อเนี่ยนอกจากโควิดแล้วก็เรื่องของไอ้ตัวซึมเศร้าเนี่ยตอนนี้มันมีตรวจอันอย่างอื่นบ้างไหมคะอาจารย์
ครับผมก็คือจากทั่วโลกนะครับเขาก็มีงานวิจัยทำมาหลายๆด้านนะครับเช่นมะเร็งเบาหวานอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยครับก็จะมีไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ ก็มีตรวจเหมือนกันอือฮึ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือถ้าฐานข้อมูลเนี่ยถ้าเรากว้าง
อื
มากพอนะครับเราถึงจะใช้จริงได้น่าเชื่อถือมากขึ้นครับเพราะงั้นทุกวันนี้ก็เป็นการของการเก็บเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลใช่ครับให้น่าเชื่อถือ
ม อืม เก็บข้อมูล อืม
ครับผม
อืมใช่ ขั้นตอนล่ะคะอันนี้เรารู้แล้วว่า ลักษณะของเหงื่อมันส่ง ชี้ให้เห็นอะไรบ้างมีความแตกต่างยังไงบ้างขั้นตอนการเก็บนี้เก็บยังไงคะอาจารย์เอาขวดไปรองเหรออาจารย์หรือยังไง
ครับผม ก็จะมีคล้ายๆกับก้านยาดมอะครับ
ก้านยาดม
ประมาณไซส์ขนาดเนี้ยครับก็สอดเข้าไปในรักแร้เลยแล้วก็หนีบ
ค่ะ ก้านยาดมก็คือเวลาเรายาดมหมดอายุแล้วเราก็จะดึงออกมามันจะเป็นไอ้ก้านแข็งๆใยๆสีขาวๆใช่ไหมคะอ๋อมันเป็นใยพิเศษเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าต้องมีการฆ่าเชื้อ ครับเป็นก้านยาดมปกติได้เลยครับเรา
คือมัน คือมันเป็นกระดาษธรรมดาเหรอคะอาจารย์มันเป็นอะไรคะ
เป็นคล้ายๆเส้นใยอะครับเป็นประเภทเส้นใย
มันจะ มันจะดูดซับสิ่ง ของเหลวได้มากกว่าปกติใช่ไหมคะหรือยังไง
ก็มันเป็นวัสดุที่ไม่ราคาไม่สูงจนเกินไปครับจริงๆวัสดุที่ดีกว่านี้มีเยอะมาก
อ๋อ อ๋อมี <laughs> โอเคเข้าใจ
ใช่ครับ แต่เรา
ในภาพนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ อ๋อก้านยาดมแบบนี้
ใช่ครับอา
ซึ่งเป็นวัสดุที่มันสามารถซึมซับได้แต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าราคาโอเค
แล้วก็ไปถึงขั้นที่ใช้งานได้ครับได้ดีครับ
ใช้ได้จริงด้วยได้ประเทศเราได้ผ่านการยืนยันมาจากการใช้ยาดมมาอย่างยาวนานนะคะ
แต่ว่าต้องเอาไปฆ่าเชื้อนะครับถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะมีเชื้อโรคที่อยู่ตามก้านยาดม
<laughs> ค่ะ อยู่แล้ว
อยู่แล้วครับ
อืมนะคะเสร็จแล้วยังไงต่อคะอาจารย์นี่ได้ก้านยาดมมาแล้ว
ใช่ครับก็จะเอาก้านยาดมเนี่ยครับไปเหน็บที่ใต้รักแร้ทั้งสองข้างครับเข้าไปข้างในเสื้อแล้วก็แนบไว้ครับสองข้างแล้วก็เหน็บไว้สบายๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้ตัวก้านยาดมเนี่ยจะสามารถซึมซับ กลิ่น
ค่ะ
ไม่ว่าจะมีเหงื่อหรือไม่มีเหงื่อครับคนเราจะมีกลิ่นตัวอยู่แล้วถ้าเราหนีบไว้นานพอเนี่ยครับก็จะมีกลิ่นเข้ามาดูดซับอยู่ในก้านยาดมเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ เราเอากลิ่นใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ใช่ของเหลวเสียทีเดียวแบบไม่จำเป็นต้องชุ่มรอให้ชุ่มหรือต้องรอให้เหงื่อออกไม่ต้อง
ครับไม่จำเป็นครับถ้านานพอประมาณ10-15นาทีแล้วก็จะได้กลิ่นออกมาแล้ว
อ๋อ อ๋อแค่10 ถึง15 นาทีใช่ไหมคะโอ้แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอคะโอ
ครับ ครับ
้ ก็เลยทำให้วิธีการเก็บมีแค่นี้อยู่แป๊บๆหนีบไว้ <laughs> เอาออกมา
แล้วก็ ครับแล้วก็เอาออกมาเลยครับเอาใส่ขวดแล้วส่งมาให้เราครับ
อืม
วิเคราะห์ให้ครับ
วิเคราะห์ให้นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอ๋อให้กลับไปทำเป็นการบ้านหรือว่าอาจารย์ต้องออกไปตรวจ แล้วเก็บมาเลยคะ
ครับก็คือเรา หลักๆเราจะมีเครื่องมือเครื่องใหญ่นะครับเรียกว่า Gas Chromatography แล้วมีตัวตรวจวัดชื่อว่า
ค่ะ
Ion Mobility นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่องใหญ่เลยที่สามารถวัดกลิ่นโดยรวม
อันนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋ออ๋อ
ใช่ครับตามภาพนี่เลยครับผม ก็คือถ้าเราฉีดไปตรงหัวแดงๆอะครับเราฉีดกลิ่นเหงื่อลงไปอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะถูกแยกแล้วก็ตรวจวัดนะครับเป็นลักษณะโชว์ผลออกมาเป็นลักษณะ2มิติหรือเป็นคล้ายๆกับแผนที่โลกเนี่ยครับ
อืม อืม
ถ้าภูเขา1ภูเขาก็คือ1สารเคมีประมาณเนี้ยครับแต่ละภูเขาก็จะมีเขาเรียกว่า
อืม
มีเรื่องราวของเขาต่างกันไป
อันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่
นะครับเป็นสารเคมีที่ต่างกันใช่ครับ
แดงๆแดงๆแดงๆเนี่ยขึ้นมาฟ้าๆฟ้าๆนี่ใช่ไหมคะ
ครับผมไอ้ตรงที่วงไว้ขาวๆอะครับเป็นสี่เหลี่ยมตัว
ค่ะ
M อะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น ถ้าคนปกติเนี่ยจะมีกลิ่นนี้อยู่นะครับ
อา
คือให้นึกก่อนว่าจุดนี้คือ1 สารเคมีครับผม
อ๋อ ค่ะๆจุดหนึ่งคือสารเคมีหนึ่งค่ะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ครับหนึ่งแผนที่เนี่ยก็คือของ1คนเหงื่อของ1คน
อืม
ทางซ้ายเนี่ยก็คือเหงื่อของคนปกติครับผม
ค่ะ
ทางขวานี่ก็เป็นเหงื่อของผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่มีความเครียดสูง
อื มอืมเขาจะไม่มีไอ้ตัวนี้
ครับผม หรือซึมเศร้าครับ
มันจะไม่มีจุดแดงนี้
ครับจุดแดงตรงนี้จะหายไปครับผม
อ๋อมัน
คนส่วนใหญ่นะครับ
เหมือนมันมีแผนผังหรืออะไรที่มันเป็นเทียบกันได้สำหรับคนปกติทั่วไปเขาจะมีแบบนี้แต่ถ้าคนไม่ปกติจะไม่มีตรงนี้
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ให้นึกถึงบาร์โค้ดขนมก็ได้ครับว่าเราไปยิงแล้วกลายเป็นขนมชนิดนี้เรายิงอีกคนมาก็อีกแบบหนึ่งสามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อาก็คือมีบาร์โคดไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะก็เลยจะพบตรงนี้นะคะใช้เวลาไอ้เครื่องนี้ใช้เวลาตรวจนานไหมคะอาจารย์แต่ละ1เคส1อันน่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับส่วนของการเหน็บใต้รักแร้ก็15นาทีเองครับประมาณ10-15นาทีแล้วก็ใส่ขวดแล้วส่งกลับมาให้ผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอเราได้ขวดมาแล้วครับแล้วก็ใช้เวลาวิเคราะห์อีกประมาณ15นาทีเนี่ยประมาณเท่านี้ครับ
ค่ะ 1เคส1ก้อนนี้ใช่ไหมคะประมาณ 15นาที
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันมีระยะเวลาของการเก็บไหมคะอาจารย์ว่าต้องเก็บไว้ไม่นานเกินกี่ชั่วโมงถึงจะมาใช้วัดได้
ครับก็ปกติเราเก็บแล้วเราก็จะแช่เย็นไว้แล้วก็ขนส่งมาครับผม
อืม
แล้วก็พอมาถึงปุ๊บเราก็จะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนิดหนึ่งก่อนเพราะว่ามันต้องการให้กลิ่นเนี่ยออกมาครับให้นึกว่ากลิ่นจะอยู่ในก้านยาดมครับ
ค่ะ อืม
เราอยากให้กลิ่นออกมาอุณหภูมิก็ต้อง สูงพอสมควรเพื่อที่จะให้กลิ่นออกมา
อืม
ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีตัว ตั้งอุณหภูมิไว้
เพิ่มไว้อุณหภูมิไว้แล้ว
ใช่ครับ ก็จะเตะกลิ่นออกมาจากก้านยาดมแล้วเราก็จะเอากลิ่นแค่นั้นนะครับอากาศข้างบนขวดนั้นนะครับฉีดเข้าไปในเครื่องครับ
อืม ค่ะ อืมนั่นก็คือ step ของการตรวจนั่นเองนะคะค่ะย้อนกลับมาถามคุณหมอดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ต้องเป็นคนไปออกตรวจแน่เลยใช่ไหมคะเพราะอาจารย์ต้องไปสัมภาษณ์ไปตรวจคนไข้อยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของขั้นตอนนี้พอเราไปเสนอกับอธิบายให้เหมือนกับเรียกว่าเป็นคนทำงานวัยทำงานแล้วก็ได้เข้าใจเนี่ย feedback เขาเป็นยังไงบ้างคะช่วงแรกดูงงไหมคะแบบเฮ้ยอะไรหมอจะทำอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
เขาก็เหมือนตื่นตาตื่นใจกันในสังคมที่ response มา
ค่ะ
เวลาได้ลงข่าวในสื่อพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณว่าอยากมาตรวจกับประชากรทั่วไปมากเลยเพราะทุกคนก็คิดว่าเรามีความเครียดที่เรายังไม่รู้ว่าเราเครียดแค่ไหนถึงขนาดต้องไปพบแพทย์หรือเปล่า
อา อืม อา
ส่วนตอนที่เราไปตรวจในนักผจญเพลิงนะคะ
ค่ะๆ
ที่เขาขอบคุณนะคะเพราะว่าเหมือนองค์กรเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องสภาวะจิตใจ
อืม
ในคนทำงานเท่าไหร่เขาขอบคุณที่มีโครงการดีๆแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอว่าคะแนนคัดกรองมีปัญหาแบบสูงมากเนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เรามีทีมจิตแพทย์ด้วยซึ่งอยู่ในทีมวิจัยเดียวกันจะเป็นคน
อืม อืม
นัดแทร็กพิเศษให้ไปพบ
ค่ะ
เพื่อรักษาเลยก็เหมือนว่าที่นักผจญเพลิงเนี่ยได้รับการคัดกรองสภาวะสุขภาพจิตไปด้วยนอกจากเราเก็บเหงื่อมาวิเคราะห์ค่ะ
อืมค่ะก็คือโครงการของอาจารย์เนี่ยก็คือ ทำในกลุ่ม นักดับเพลิงนักผจญเพลิงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะก็มากกว่า1,000 รายทั้งทั่วกรุงเทพค่ะ
ค่ะอ๋อก็คือไปเก็บข้อมูลตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นพี่ๆเขาโอเคใช่ไหมคะ
ใช่เขาขอบคุณว่ามีใครมาสนใจสภาพจิต
ขอบคุณ อ๋อ
ของเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีคนแบบว่ามีอุปสรรคในการตรวจเก็บข้อมูลหมายถึงว่าเก็บตัวอย่างใช่ไหมเขาเรียกเก็บตัวอย่างใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
มีบ้างไหมคะอาจารย์
อ๋อ วิธีการเก็บค่อนข้างง่ายค่ะ
ง่ายอื
ค่ะ
ม
จะเป็นเวลาตอนไปเก็บมากกว่าเพราะว่าอย่างนักผจญเพลิงอาจจะมีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้อง
อ๋อ
โดนเรียกไปอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาจะอาจจะ
ค่ะ
standby ไม่ได้เหมือนกับพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ย
อืมเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการเก็บนี่น่าจะง่ายเทียบกับต้อง
ค่ะ
ตรวจเลือดเจาะเลือดอะไรในน่าจะดูยุ่งยากยุ่งยากกว่าขั้นตอนนั้นนะคะก็คืออันนี้มา แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์เก็บข้อมูลได้ประมาณเท่าไรแล้วคะหมายถึงถ้าเทียบเอาเริ่มลืมถามว่าเริ่มโครงการตั้งแต่เมื่อไรจ <chuckles> ริง
เริ่มเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะก็เก็บมาปีหนึ่งแล้วตอนนี้ก็สามารถปิดโครงการนักผจญเพลิงได้
ๆอ๋อ ค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งค่ะคือบุคลากรการแพทย์ค่ะ
อ๋อ ค่ะๆ อ๋อโดยตรงเลยทั่วอ๋ออ๋องานนี้จะไปทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศ ไปทั่วประเทศขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
อ๋ออุ๊ยงี้ก็ตรวจได้สิคะ <laughs> ได้เหมือนกันบุคลากรทางการแพทย์แต่ไม่ค่อยทำงานเกี่ยวกับการแพทย์เลยนะคะแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วหลายๆวิชาหลายๆอาชีพมันก็ต้องมีมากมีเหมือนกับมีความเครียดที่เกิดขึ้นได้มากน้อยได้เหมือนกันแหละไม่ว่าจะงานอะไรนะคะก็สามารถได้อันนี้ตอนนี้คือพูดง่ายๆคืออาจารย์กำลังทำในกลุ่มของบุคลากร
พยาบาล
อ๋อพยาบาลบุคลากรการแพทย์โอ้น่าจะเครียดมากเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ใช่ต้องเป็นพยาบาลที่เป็นระดับโรงพยาบาลศูนย์เท่านั้นด้วยค่ะ
อื้อฮือ
เพราะว่ารับหน้างานหนักคือโรงพยาบาลมีหลายเลเวลอะค่ะมีเลเวลแบบโรงพยาบาลชุมชนก็ยังไม่หนักเท่าโรงพยาบาลศูนย์ที่รวบรวมโรงพยาบาลทั่วไปใกล้เคียงมาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์
อืม ค่ะ
ก็เป็นระดับ
อืม
tertiary care เท่านั้น
อืมตอนนี้ก็คือลองไปโฟกัสที่คุณพยาบาลที่โรงพยาบาลศูนย์ก่อนนะคะก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานหนักงานใหญ่ใช่เลย <chuckles> ตรงนี้ต้องเป็น นี่ก็คือเริ่มมากุมภาเลยไหมคะอาจารย์เพิ่งเริ่มมากุมภาอย่างนี้เลยไหมคะต่อเนื่องเลยไหมคะ
ของพยาบาลใช่ไหมคะพยาบาลเริ่มมิถุนาค่ะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแบบ ผลออกมาประมาณไหนคะอาจารย์โดยส่วนใหญ่เครียดเยอะไหมคะ
ก็ เครียดก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
เออนะ
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆกับกลุ่มวัยทำงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆกันค่ะ
อืมนักผจญเพลิงเนี่ยผลเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็มีภาวะเครียดและซึมเศร้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็คล้ายๆกับหลายๆกลุ่มอาชีพค่ะ
อืม อืมเพราะว่าจริงๆเนี่ย สิ่งที่อาจารย์ทำไมถึงเลือกกลุ่มตัวอย่างอันนี้คะอาจารย์
อ๋อค่ะเพราะว่าเป็นน่าจะมีจาก งานวิจัยทั่วโลกอะค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนักผจญเพลิงเนี่ยเขาทำงานภายใต้ภาวะเร่งด่วนกดดันสูงบางทีก็เห็นเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตต่อหน้าเราเห็นคนเสียต่อหน้าค่ะก็มีภาวะเครียดจัดแต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนทำในประเทศไทยเรื่องนี้ทางด้านภาวะจิตเท่าไหร่เราก็เลยสนใจค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม อืมก็เลยทำให้เป็นที่มาที่การโครงการแรกก็จะเป็นเรื่องของการ ในกลุ่มพี่นักผจญเพลิงนี้นะคะค่ะ อาจารย์คะ โครงการต่อไปอาจารย์คาดหวังว่ายังไงบ้างคะสำหรับผลของมันนะคะอาจารย์
ครับผมเอาของนักผจญเพลิงก่อนนะครับ
ค่ะ
จากที่เรา สำรวจมานะครับประมาณ500ถึง
ค่ะ
1,000 นะครับ
ค่ะ
ทั่วกรุงเทพนะครับ ผลก็ค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับหมายถึงว่าเป็นผลในทางที่ดีครับ
อืม ค่ะๆ
ก็คือประมาณ 90% ของความแม่นยำนะครับผม
ๆก็แม่นยำอืม
ครับ ก็ทำให้เรา มีความมั่นใจที่จะเดินต่อไปในกลุ่มขยายไปในกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงนางพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยัง คิดว่าคงจะไปทางตำรวจทางทหารอย่างนี้ด้วยนะครับหรือสำหรับผู้ที่หน่วยงานที่สนใจอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มี
อืม
ถ้าถามว่าจะไปไกลขนาดไหนก็คือไปจากงบจากทุนที่เรามีนั่นแหละครับ
ค่ะ
ทางสวรสหรือสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับเขาก็
ค่ะ
สนับสนุนตรงนี้อยู่อย่างเต็มที่เลยครับผมทำให้เราได้มีทุนเดินออกไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็จะคงขยายมาที่นิสิตของตัวเองด้วยแล้วก็พวกนี้เพราะว่าเราก็จะขยายไป
อืม อืม นิสัยของตัวเองนะคะ
ที่นี้ครับแล้วก็เราไม่ได้มองแค่ว่าจะคัดกรองครับอาจจะมองด้วยเรื่องของการรักษาด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าเราสามารถได้ตัวอย่างเหงื่อของ ผู้ป่วยหรือคนที่ต้องการตรวจนะครับแล้วได้การตัดสินใจของแพทย์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับเราสามารถที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างสารเคมีกับการตัดสินใจของนักจิตแพทย์เนี่ยครับ
อ๋อ
เราสามารถมาเชื่อมโยงความสำคัญได้บางทีอาจจะมีบางจุดที่เป็นบาร์โค้ดของเราเนี่ยครับที่สัมพันธ์กับการตัดสินใจว่าให้ยาชนิดนี้หรือว่าให้ยาชนิดอื่นหรือการว่าตัดสินใจว่าเป็นชนิดนี้
อ๋อ อืม อืม อื ม
สภาวะทางจิตนะครับแบบหลายๆแบบ
อืมอืม
เราสามารถเชื่อมโยงได้แล้วก็ หวังว่าในอนาคตเราอาจจะสามารถใช้พวกBig
ค่ะ
Data หรือปัญญาประดิษฐ์อะไรพวกนี้ครับมาช่วยในการวิเคราะห์แล้วก็สามารถจับบางจุดเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วย
อา ค่ะ อืม
สนับสนุนการตัดสินใจของนักจิตแพทย์ได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ อาเหมือนมีทำ grouping ให้ประมาณหนึ่งได้เลยจากฐานข้อมูลที่เรามีมาเยอะๆอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์โอ้โฮฟังดูแล้วแบบน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ
หวังว่าอย่างนั้น
หวังว่า <chuckles> เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นการตรวจที่ไม่ได้เจ็บตัวมากเราก็ happy นะคะบางทีเราก็ไม่อยากไปตรวจสุขภาพอะไรมากที่มันเจ็บตัวมากเราก็ว่ามันเป็นเรื่องที่โอ๊ยไม่ไหวเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยแต่ถ้าอันนี้มันไม่ได้เหนื่อยหรือไม่ได้อะไรมากแล้วรวมถึงถ้าต่อไปในอนาคตถ้าเรามีฐานข้อมูลในนี้ที่เยอะขึ้นแล้วอาจารย์สามารถพัฒนาไปถึงโรคอื่นๆได้อีกอันเนี้ยมันจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะค่ะ
แล้วก็รวมถึงพวกเครื่องมือแบบพกพาครับ
อ๋อ
เราอาจจะปรับไปอยู่ในรูปต่างๆเช่นเป็นเตียงตรวจสภาวะซึมเศร้าตอนนอนหรืออะไรพวกนี้ได้จะเป็นไปได้หลายๆแบบหลายๆแบบนะครับ
อืม อ๋อแสดงว่าอาจารย์มีกำลังมีไอเดียอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเพียบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับตอนนี้ก็มีความร่วมมือกับทางมหิดลนะครับ
ค่ะอืม
บริษัท MUI นะครับโรบอติกเขาจะมาช่วยในเรื่องเครื่องมือของการดมกลิ่นจมูกไฟฟ้าครับเขาจะเอาเครื่องนี้มาตรวจควบคู่กับเราไปด้วย
ค่ะ อา อืม เพิ่มการ confirm แล้วก็ช่วยทำให้มีมาตรฐานแล้วก็เหมือนกับลิงก์กันมากขึ้นนั่นเองนะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือ ทำให้การทำงานของคุณหมอเนี่ยง่ายขึ้นมาตรฐานมันดีขึ้นแล้วก็ผลจากการวิจัยของอาจารย์ที่ทำโครงการในครั้งนี้ก็พบว่าสารเคมีตัวนี้ก็สัมพันธ์พออาจารย์มาตรวจก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างแบบเรียกว่าตรงกันมีความแม่นยำเลยว่าถ้ามีสารเคมีตัวนี้คุณหมอมักจะให้วินิจฉัยว่าเป็นแหละอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็ 90% อย่างที่ผ่านมา
90%เลยนะคะก็เรียกว่าเป็นประสบความสำเร็จมากๆนะคะยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้คุยกับอาจารย์นะคะในเรื่องของงานวิจัยเพิ่มเติมด้วยนะคะอาจารย์ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียดายมากๆเลยนะคะที่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแต่เรียกว่าได้ความรู้แล้วก็เหมือนกับได้ข้อมูลดีๆมากขึ้นเรียกว่าอัปเดตเรียกว่านวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เนี่ยมากขึ้นเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาประจำนะคะถึงแม้ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมทุกท่านก็ยังสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะและนอกจากนั้นก็ยังสามารถรับชมสดๆและย้อนหลังได้นะคะทางโซเชียลมีเดียค่ะทั้ง True ID Facebook นะคะ YouTube แล้วก็ทางIG ทาง TNN2 ค่ะ True Vision 784 ตอนนี้จุ้มจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ